สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็ ห่างหายจากการทำคลิป ไปนานนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ได้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเกิดภาวะ อิ่มตัวนะครับ เกมก็ไม่เล่นเลยนะครับ ก็เลย รู้สึก ไม่ได้ทำไม่ไม่มีอารมณ์ทำคลิปนะครับ อิ่มตัวนะครับ อ่ะแต่ว่าที่มาทำคลิปนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่า มีคนเข้าใจผิดเล็กน้อยนะครับ กับการ เล่นด่านคอสมิกนะครับ ผมก็เลยอ่ะมีประเด็นแล้ว ขอสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ก็ เรื่องของเรื่องก็คือว่า มีคนเข้ามา คอมเมนต์บอกว่า พี่ครับผมใส่หิน cooldown แล้วนะเลเวลสิบด้วย แต่ทำไมมันฆ่าบอสด่านนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือ หิน cooldown เนาะ เนี่ยหิน cooldown ตรงนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ที่เป็นรูปนาฬิกานี่นะนี่ครับใส่ให้สองตัวนะครับ ก็เขาถามว่า ทำไมใส่หิน cooldown แล้วนะครับ แต่ว่าฆ่าบอสไม่ได้นะครับ ก็คืออาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดเล็กน้อยตรงที่ว่า นึกว่าหิน cooldown อ่ะใส่แล้วจะฆ่าบอสได้นั่นแหละนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับด่านคอสมิกเนี่ย เราจะฆ่าบอสได้ เราต้องใช้ตัวที่ มีพลัง ในการโจมตี ตัว คอสมิกนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะดูกันว่า ตัวไหนเนี่ยสามารถลงด่านคอสมิกแล้วโจมตีศัตรู โจมตีบอสดีกว่าอย่าเรียกว่าศัตรูเลยโจมตีบอสได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เอาตัวธรรมดาลงก็ได้มันฆ่าศัตรูได้แหละแต่ว่า damage มันจะหารครึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นบอสปุ๊บเนี่ย บอสเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวคอสมิกเลยจะฆ่าไม่ได้นะครับตัวธรรมดานี่ตีตีคอสมิกไม่เข้าเลยนะครับตีบอสไม่เข้านะครับ ซึ่งถ้ามาดูกันว่าตัวไหนสามารถโจมตีในด่านคอสมิกได้โจมตีบอสได้เนาะโจมตีบอสได้นะก็ก็จะเป็นไอ้พวกคอสมิกทั้งหลายนะครับ ก็ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นี่เกิดมาเพื่อคอสมิกโดยเฉพาะนะครับก็จะสามารถ ฆ่าบอสได้นะครับแต่ damage ก็จะน้อยไงถูกไหม อ่าไหลลงมาลงมาอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับลงหนักคอสมิกได้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะสามแล้วสี่แล้วใช่ไหม สี่ละนะครับ ตัวนี้ห้าตัวนะครับ ก็เท่าที่ผมดูถ้าจำไม่ผิดเนาะก็จะมีอยู่ห้าตัวเนี้ยที่สามารถ ลงด่านคอสมิกแล้วก็ฆ่าบอสได้นะครับนะ ส่วนตัวอื่นนั้นเรียกว่า ตัวธรรมดา ลงด่านพวกเนี้ยฆ่าบอสไม่ได้แน่นอนนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะมีประเด็นสงสัยว่าอ้าวแล้วที่พี่เล่นอยู่เนี่ยทำไมมัน มาถึงเนี่ยเลเวลตั้งเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ได้แล้วเนี่ยทั้งๆที่ มีตัวฆ่าบอสได้แค่ตัวเดียว ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ อาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยปล่อยบอสมาเดินมาตรงนี้แล้วฆ่าบอสหรือเปล่า อ่ะอันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็คือว่า ลงมาในด่านน่ะยืนตรงไหนก็ได้นะครับแล้วทุกตัวที่อยู่ในด่านเนี่ยจะสามารถโจมตี เป็นพลังคอสมิกแล้วก็ฆ่าบอสได้นั่นเองนะครับ คือการมีตัวนี้ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกๆตัวในด่านเนี่ยจะสามารถโจมตี พลัง เป็นสีเขียวๆเนี่ยเป็นสีเขียวๆเนี่ยก็คือโจมตีด้วยพลังธรรมดาเลย หรือว่า คูณสองไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าไม่มีตัวนี้อยู่นะรู้สึกพลังมันจะโจมตีเป็นสีแดงมั้ง ผมจำไม่ผิดนะถ้าผมผมจำไม่ค่อยได้นะครับอ่ะ เพราะว่าการที่ มีตัวนี้อยู่อย่างที่บอกคือมันสามารถทำให้ทุกตัวสามารถโจมตีเป็นพลังคอสมิกได้แล้วก็จะสามารถฆ่าบอสได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ ไหนๆก็ อธิบายไปแล้วนะว่าครับว่า หิน cooldown นะครับมันไม่มีผลอะไรกับการทำให้โจมตีบอสได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว การจะโจมตีบอสต้องมีตัวไอ้ผ้าคลุมสีเหลืองนะครับนะ อ่ะแล้วทีนี้ ก็มาดูทีมกันดีกว่าถามว่าทำไมถึงเป็นทีมนี้นะครับ อ่ะ ทีมนี้นะครับก็ต้องเป็นทีมก็คือเจ้าเดดบิทนะครับกับ เดบอนเต้นะครับก็คือสองตัวนี้นะครับยืนหน้าเลยนะครับ แล้วก็จะต้องใส่หิน cooldown ด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมก็อัดอัดเต็มเลยเลเวลสิบห้าเลยนะครับเนาะสองอันนี้นะครับ ก็คือว่าในด่านเนี่ยนะครับ คือพลังของศัตรูเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ดูดูดูเดดบิทยิงรถไปโอ้โหระดับแสนทีอ่ะนะแสนทีล้านทีหมื่นทีนะ <laughs> ขึ้นต้นด้วยทีเลยใช่ไหม ก็คือว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยแม้กระทั่งอามาเทระสึเนี่ยที่ว่าโจมตีแรงสุดในเกมเนี่ย ลงมาในนี้นะ จะฆ่าลูกน้องไม่ตายสักตัวเลย นะครับพ้นพ้นด่านเก้าสิบเอ็ดขึ้นมาเนี่ยประมาณเก้าสิบเอ็ดขึ้นมาเนี่ย อามาเทระสึจะฆ่าใครไม่ตายเลยนะครับแต่ว่าระหว่าง wave หนึ่งถึง wave เก้าสิบ น่าจะน่าน่าจะฆ่าได้อยู่นะคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะ แต่พอขึ้นมาเก้าสิบเอ็ดปุ๊บเนี่ย อามาเทระสึจะฆ่าใครไม่ตายเลยเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่สามารถฆ่าศัตรูในด่านพวกนี้ได้ก็จะเป็นเดดบิทกับ เดมอนเต้นะครับ แล้วก็อย่าอย่าลืมนะก็ต้องใส่ใส่ skill cooldown ด้วยนะเพราะว่า ถ้า skill cooldown ช้าก็จะฆ่าไม่ทันนะครับก็ต้องใส่ด้วยแล้วก็ต้องยืนคู่กับเสา speed ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะ แล้วทีมที่เห็นก็คือเท่าที่เห็นนะก็จะมีแค่นี้แหละครับนะ คือจะมีตัวของตัวเนี่ยทำ damage นะครับเอ่อซาซุโนะก็เอาไว้ซ่อมหินนะครับ อ่าสลามคิงก็เอาไว้ stun ถูกไหม อันนี้ก็เอาไว้แช่แข็งแค่นั้นเลยนะครับ คืออีกสองตำแหน่งเนี่ยก็คือไม่รู้จะเอาอะไรเอาตัวไหนมาลงเพราะว่า เอาลงไปมันก็ฆ่าศัตรูไม่ตายนะครับ เนื่องจากว่าศัตรูมีพลังชีวิตเยอะมาก สังเกตดูยิงแบบระดับแสนทีอ่ะหกแสนทีล้านทีอย่างเงี้ย คือไม่มีตัวไหนที่สามารถโจมตีได้แรงเท่านี้แล้วนะครับ นอกจากสองตัวนี้นะครับ แต่ว่าสองตัวเนี่ย ถ้าเอาไปลงในด่านธรรมดา มันก็จะโจมตีแบบนี้ไม่ได้นะ มันก็จะไม่เก่งนะครับ ใครที่คิดว่าเฮ้ยโอ้ขนาดในด่านคอสมิกมันโจมตีระดับนี้เลยนะ เอาไปลงด่านธรรมดาก็สบายสิ ผิดนะครับ ลองเอาทีมนี้ไปลงในด่าน Nightmare ดูสิ แป๊บเดียวก็นั่นแหละแพ้เลยครับ <laughs> นะครับ ไอ้สองตัวเนี่ยจะเก่งเฉพาะในด่านในด่านนี้ในด่าน คอสมิกเท่านั้นนะครับ อ่ะก็ไหนๆก็ไหนๆก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันจะถึง wave ไหนนะ ปกติแล้วผมก็จะจบที่ wave เก้าสิบเจ็ดนี่แหละ เพราะว่า มันจะมี เอ่อไอตัวถือขวานนะครับ ไอตัวถือขวานนะถ้าเกิดว่ามันมาช่องเนี้ยนะครับ มันจะมีตัวถือขวานอยู่ประมาณสี่ตัวมั้งที่ที่ว่า เดวอนเต้ฆ่าไม่ได้นะครับ แต่เดดบิดฆ่าได้นะครับ ไอ้สี่ตัวเนี่ยถ้าเดินมาช่องเนี้ยถ้าเดินมาช่องเดดบิดเนี่ยมันก็จะตาย แต่ถ้าเดินมาช่องของเดวอนเต้เนี่ยมันก็จะทะลุมา ถ้ามันเลี้ยวมาทางนี้นะครับก็โอเคมันมันตาย แต่ถ้ามันเลี้ยวมาฝั่งเนี้ยโอเคเราแพ้เลยนะครับ ก็มาดูกันว่าเดี๋ยวมันจะไปทางไหน จะเป็นไอตัวถือขวานนะครับ เดดบิดจะฆ่าไม่ได้เอ้ยไม่ใช่เดดบิดไอเดวอนเต้ฆ่าไม่ได้ อ่าตอนนี้ ไปทางเดดบิดหมดเลยมั้งน่ะ นั่นน่ะอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ มันเดินมาทางนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นเดดบิดฆ่าได้นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันถึงด่าน เก้าสิบเก้า แล้วกันนะครับ ก็เป็นประเด็นอีกที่เช่นเดียวกันครับด่าน เก้าสิบเก้า นะครับ อ่า ผมว่านะครับที่ด่าน เก้าสิบเก้า เนี่ยที่บอสนะฆ่าไม่ตายนะที่บอสฆ่าไม่ตายนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนเกมมันจงใจนะ คือถ้าสมมติว่า เราสามารถฆ่าบอสตายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปเริ่มที่ด่านหนึ่งใหม่ใช่ไหมหนึ่งกว่าจะขึ้นมาถึง เก้าสิบเก้า เนี่ยมันนานมากนะครับด่านคอสมิกเล่นๆไปชั่วโมงเลยนะ มันนานมากนะโคตรนานเลย แล้วหินน่ะหินแต่ละ wave ที่ได้จากด่านหนึ่งมาถึงเก้าสิบเนี่ย มันก็น้อยนะครับ สู้ให้เราแบบว่าตายที่ด่านเก้าสิบเก้าเนาะแพ้บอสไงแพ้บอสไงตายที่ด่านเก้าสิบเก้า แล้วไปเริ่มที่ด่านเก้าสิบเอ็ด หินมันจะได้ครั้งละร้อยไง คือมันจะมันจะเร็วกว่ามันจะเร็วกว่านะครับ สำหรับคนที่มีเวลาเล่นนะเล่นด่านเก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้า กับเอ็ดถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยมันจะ มันจะได้หินเร็วกว่าไง อย่างครั้งละร้อยเนี่ยอย่างครั้งละร้อยใช่ไหมเก้าสิบเอ็ดมาถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยก็สิบด่าน สิบด่านคือเล่นได้ครั้งละพันอ่ะแล้วไงครั้งละพันอ่ะดีกว่าการไปเริ่มด่านที่หนึ่งใหม่ด่านหนึ่งได้ครั้งละห้าครั้งละสิบครั้งละสิบห้าเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะขึ้นมาถึงเก้าสิบเก้ามานานเห็นไหมบอสที่ฆ่าไม่ตายครับ ไม่ว่าจะเป็นเดดบิดหรือว่าจะเป็นเดวอนเต้ครับคือฆ่าไม่ตายเลยนะ เนี่ยทำยังไงมันก็ไม่ตายไหม นะ เรียกว่าไม่ทำอะไรไม่ได้เลยครับเหมือนเกมมันจงใจนะครับนะอ่ะเพราะเราแพ้ด่านเก้าสิบเก้าใช่ไหม เราก็ไปเริ่มใหม่ที่ด่านเก้าสิบเอ็ด เนี่ย wave ที่เก้าสิบเอ็ดเห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเรียกว่า จบด่านจบด่านเอ็ดปุ๊บเราก็จะได้หินมาหนึ่งร้อยนะครับร้อยไหมจำไม่ผิดจำไม่ได้จำไม่ได้นะ คือมันอย่างที่บอกมันจะเร็วกว่าไงเล่นแค่เก้าเอ็ดถึงเก้าเก้าเอ็ดถึงเก้าเก้าเนี่ย จบทีนึงก็ได้แบบรอบละพันเนี่ยเล่นเล่นแค่สิบด่านอ่ะง่ายๆว่าเล่นแค่สิบด่านแต่ได้หินหินถึง หนึ่งพัน ก้อนเนี่ย ดีกว่าการที่ไปเล่นตั้งแต่ด่านหนึ่งขึ้นมาใหม่ คือกว่าจะได้จะได้แต่ละ รอบแต่ละก้อนมันเหนื่อยไงมันยากไงเออผมว่าเกมมันน่าจะตั้งใจให้บอสฆ่าไม่ตายนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจบ wave นี้ก่อนอยากรู้มันได้มันได้หินเท่าไหร่นะครับ จุ๊บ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 โอ้โอ้หลุดมาโหเกือบหลุด นะครับ ปึ๊บปึ๊บหมดยังหมดยังยังอยู่ อ่าหมดเท่าไหร่ แหมได้ตั้งร้อยนี่เห็นไหมเออนะประมาณนี้ ก็ เคลียร์ประเด็นนะครับก็สำหรับ การที่จะฆ่าบอสในด่านคอสมิกได้ก็คือต้องใช้ตัว เอ่อ ต้องมีตัวเนี้ยนะครับมายืนเพื่อให้ ทุกตัวที่เหลือในด่านเนี่ยมีพลังคอสมิกฆ่าบอสได้นะครับหรือถ้าไม่มีตัวนี้นะครับก็คือใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับที่ว่าเอาฆ่าบอสได้นะ เอาฆ่าบอสได้นะครับก็คืออย่างที่บอกก็มีตัว ตัวนี้นะครับฆ่าบอสได้แน่นอนนะครับนะ ตัว ตัวนี้ฆ่าบอสได้นะครับตัวนี้ฆ่าบอสได้ แล้วก็ตัวนี้ฆ่าบอสได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะดีสุดคือมีตัวนี้ดีกว่า มีตัวนี้ตัวเดียวเลยลงไปยืนแล้วก็ใช้แผนนี้เลยนะครับ จริงๆมันก็มีอีก หลากหลายทีมนะครับที่สำหรับใช้ผ่านด่านคอสมิกเนาะแต่นี่ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ผมแนะนำก็แล้วกันนะครับ อีกสองช่องเนี่ยอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยครับนะครับอาจจะทำเอาเอามาเทสึก็ได้นะครับลงมายืนนะครับก็จะทำให้ ผ่านด่าน ขึ้นมา จนถึงด่านเก้าสิบเร็วขึ้นนะครับนะ แต่พอเลยเก้าสิบเอ็ดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์เลยประมาณนี้นะครับ ไม่เชื่อลองใส่ให้ดูนะครับเอามาเทสึผมนะ เอามาเทสึเอามา อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับมันจะไร้ประโยชน์มากเลยแหละดูแล้วมันมันจะฆ่าใครไม่ตายเลยนะสังเกตดูนะมันฟันไปปุ๊บเนี่ยศัตรูไม่ตายเลย ฟันไปฟึบยังไม่ฟันอีก โอ้ไงมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรไม่ได้ทันไม่ทันได้ฟันฟันฟึบเห็นไหมฟันไปเมื่อกี้เนี่ย พลังชีวิตแทบไม่ลดกันเลยนะครับนะ เรียกว่าไร้ประโยชน์เลยทีเดียวนะครับนะ เออ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกนิดนึงขอดูนิดนึงขอดูเอามาที่สื่ออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบคลิปละนะครับนะ อ่าฟันพึบเห็นไหมไม่ตายเลยนะ ไม่กระดิกไม่ไม่รู้สึกอรุสาอะไรเลย ฟันไปสิ พึบช้าว่ะ อ่ะง่ายๆมันฆ่าไม่ได้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคครับก็คลิปนี้มา ไขข้อข้องใจประเด็นนะครับว่าทำยังไงถึงจะฆ่าบอสด่านคอสมิกได้นั่นเองนะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ